สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับชิชาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แน่นอนว่ามาเจอชิชาแบบนี้เราก็ต้องไป หาพี่พุทธกับพี่เพชรจากเรื่องนิยายเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาวนะคะ ผู้แต่งก็คือพี่มินิซ่านะ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 19 แล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันมา 19 ตอนแล้วนะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันได้แล้วเนาะไป ตอนที่ 19 แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ในวันจันทร์ที่หลายๆคน สดชื่น จากการหยุดพักผ่อนถึง2วันเต็ม แต่ดูเหมือนว่าจะใช้ไม่ได้กับเธอ เพราะการแข่งรถเมื่อวานนี้ทำให้เธอนอนน้อย และในวันนี้ที่พ่วงด้วยอาการปวดท้องรุนแรง จนต้องสูดลมหายใจเข้าออกแรงๆ เพื่อเรียกสติและบรรเทาอาการเจ็บปวด เมื่อเข้าห้องเรียนมาได้ก็ฟุบหน้านอนหลับไปไม่สนใจว่าจะเริ่มเรียนแล้วหรือไม่ เมื่อหลับไปได้หนึ่งตื่นก็ฟื้นขึ้นมาอาการปวดก็ดีขึ้น ไม่เป็นมากแบบเมื่อเช้าหันมามองด้านข้าง พบเพื่อนๆทั้งสี่ของเธอในอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป ไอซันไอเบสดูบรรยากาศดีขึ้นกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อน ไอซันก็ขยันหาเรื่องแกล้งไอเบส ส่วนไอเบส ปากก็ด่าว่าไม่หยุด ถัดมาก็คือไอนายที่ตอนนี้ออก อาการปวดเมื่อยตามตัวฝ่ามือเอาแต่จับสะโพกไม่หยุด มึงโดนมาแน่ๆไอ้นาย กูรู้กูดูออก ถัดมาอีกก็คือไอ้คนข้างตัวที่มันเอาแต่มองไอ้ซันไอ้เบสไม่หยุด ส่วนเธอเองก็ได้แต่ขมวดคิ้วหันกลับมาตั้งใจเรียน ในช่วงเย็นของวัน เธอก็นำเงินทั้งหมดไปเข้าบัญชี แม้เจ้าหน้าที่จะตาโตเพราะจำนวนของมันก็ตาม คงกลัวว่าเธอไปขโมยใครเขามา แต่เมื่อเธอโปรยยิ้มเจ้าเสน่ห์ไปให้ สาวเจ้าก็แทบละลายและใช้ เวลาในการนับเงินนานขึ้นอีกนิด เอาเถอะ เธอไม่ได้รีบไปไหนอยู่แล้ว เงินที่ได้จากการพนันฝั่งเธอ 10% นั้น นับรวมๆแล้วก็เกือบเกือบ 80,000 บาท เอามารวมกับที่มีในมือก็คือเธอได้เงินราวๆ 230,000 บาท ถ้าแข่งแบบนี้ไปอีกสัก 2-3 เดือนก็คงพอที่จะซื้อแหวนตามที่ตั้งใจไว้ได้แล้ว เวลาเลยผ่านจนมาถึงวันศุกร์และวันนี้เธอก็เลือกที่จะชวนน้องเชอออกมาท่องเที่ยวราตรี หลังจากที่ผิดนัดกับเด็กสาวจนใกล้จะครบเดือนอยู่รอมร่อ เธอจัดการไปรับเด็กสาวที่บ้านและสัญญากับพ่อของเธอว่าจะดูแลอย่างดีไม่ให้กลับเกิน4 ทุ่มเด็ดขาด เนื่องจากเธอและพ่อของเด็กสาวก็พอจะเจอหน้าค่าตากันบ้างเป็นระยะ และดูเหมือนว่าพ่อของน้องเชอก็ไม่ได้ดูห่วงลูกเกินไป ปล่อยบ้างเคร่งบ้างสลับกันไป วันนี้น้องเชอของเธอไม่ได้อยู่ในชุดชมพูสีหวาน แต่ใส่เสื้อเชิ้ตเปิดไหล่ข้างหนึ่งสีขาว ตรงชายผ้าผูกไว้ที่เอวด้านหนึ่ง และใส่กางเกงยีนเอวสูงขาสั้น ปิดท้ายด้วยรองเท้าผ้าใบสีขาวสลับดำ เธอพาน้องเชอมานั่งลงที่โต๊ะตัวหนึ่ง สายตาของเด็กสาวสอดส่องไปรอบๆอย่างสนอกสนใจ เธอเองก็แต่มองดูด้วยความเอ็นดู พี่ไม่ให้น้องเชอดื่มนะครับ ไม่งั้นพ่อเราเอาพี่ตายแน่ พี่เพชรคะ น้องเชอเพิ่งเคยมาร้านแบบนี้นะคะ น้องเชออยากลองนะนะ น้องเชอว่าพลางเอื้อมมือมาเกาะแขนเขย่าเขย่าเธอเบาๆอย่างออดอ้อน ไม่ได้ครับ เธอว่าเสียงเข้มอีกครั้ง ยืนยันว่าความคิดตัวเอง แต่เด็กสาวก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน นะ นะ นะคะ ฟอร์ด นะ ครับ ตายสนิท เธอน่ะตายสนิทแล้ว เมื่อเด็กสาวเล่นงัดไม้ตายออกมาใช้ มีหรือที่เธอจะต้านทานเอาไว้ได้ นอกจากยอมจำนนแต่โดยดี เธอจัดการสั่งค็อกเทลให้เด็กสาวอนุญาตให้ดื่มได้ไม่เกิน3แก้ว น้องเชอพยักหน้างึกๆเป็นการ สัญญา เธอจัดการสั่งคอสโมให้เด็กสาว ได้ลองดื่มเพราะไม่หนักเหล้าจนเกินไป จิบได้เรื่อยๆ มีส่วนผสมของน้ำ แครนเบอรี่และน้ำมะนาวเล็กน้อย ได้รสเปรี้ยวอมหวานเด็กสาวน่ะชอบ น้องเชอรับคอสโมไปถือไว้ลองจิบนิดนึงแล้วทำหน้าเบ๊ะจนเธอหัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> พี่ว่าน้องเชอคงได้แค่แก้วเดียวแล้วล่ะครับ ไม่ค่ะ น้องเชอจะลองจนกว่าครบ3แก้วเลย เธอจัดการสั่งไซคาและพิงค์เลดี้ให้เด็กสาวได้ลอง หลังจากนั้นก็นั่งจิบกันไปเรื่อยๆ พร้อมกับอาหารหลากหลายเมนูในวันนี้ เธอเองก็ไม่ได้ดื่มหนักแต่อย่างใด ต้องยั้งแรงไว้เพื่อพาน้องเชอกลับบ้านอย่างปลอดภัย พ่อของน้องเชอจะได้ไม่เป็นกังวลมากนัก ในแต่ละแก้วที่น้องเชอของเธอได้ดื่ม ดูท่าว่าจะชอบพิงค์เลดี้มากที่สุด <laughs> ก็เหมาะกับน้องเชอดีล่ะนะ ไงมึง เสียงที่ถูกส่งมานั้นช่างคุ้นหู ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร แต่ถึงอย่างไรเธอก็มองตามเสียงเรียกนั้น เห็นไอ้วุฒยืนอยู่พร้อมกับหนุ่มน้อยอีกคนที่ตัวเล็กกว่าเธอ ขนาดตัวพอๆกับไอ้นายเลย สไตล์ก็คล้ายๆกัน แต่ดูท่าว่าเด็กคนนี้จะขี้อาย เพราะเจ้าตัวแอบไปหลบอยู่หลังไอ้วุฒเมื่อสายตาของเธอลากผ่าน กูนั่งด้วยได้ไหม เธอพยักหน้าเป็นการตอบรับก่อนจะลุกขึ้นทำการย้ายข้างไปนั่งอยู่ข้างน้องเชอแทน แล้วอีกฝั่งให้ไอ้วุฒกับเด็กของมันนั่งไป สวัสดีค่ะ น้องเชอของเธอ ยกมือไหว้สวัสดีให้กับผู้มาเยือน ไอ้วุฒก็เลยเลิกคิ้วมองมาทางเธอ คนนี้น้องเชอ กูกำลังคุยกันอยู่ น้องเชอครับ นี่ไอ้วุฒครับ เพื่อนพี่เอง ส่วนข้างๆนั้นเด็กมันแหละ สวัสดีครับ พี่ชื่อวุฒนะครับ ส่วนนี่สกายครับ ไอ้วุฒแนะนำตัวอย่างสุภาพกลับ จนเธอนึกแปลกใจที่มันเองสุภาพกับเขาเป็นด้วย คนนี้ไม่เหมือนคนที่ผ่านๆมานะ ไอ้วุฒหันมาถามเธอต่อหน้าเด็กสาว แม้เธอจะรู้และเด็กสาวก็รู้ว่าเธอไม่ได้มีคนคุยคนเดียว แต่มึงก็เกรงใจน้องเขาหน่อยก็ได้ไหมวะ ไอ้หานี่ คนนี้แตกต่าง มันพูดขึ้นอีกครั้งอย่างใช้ความคิด เธอได้แต่มองจ้องมันนิ่ง ไม่รู้ว่ามัน หมายถึงอะไรที่ว่าแตกต่าง อะไรของมึง จริงๆนะ ปกติมึงไม่ควงสาวสไตล์นี้ คำตอบของมันทำให้เธอต้องหันมองน้องเชออีกครั้งก่อนจะยกยิ้มมุมปากแล้วเอ่ยคำพูดออกไป เพราะคนนี้พิเศษและมีแค่คนเดียว น้องเชอของเธอใบหน้าแดงเปล่ง ก้มหน้าหงุดอย่างเขินอายหลบสายตาที่กำลังจ้องมองอยู่ของเธอ ก็คงจะอย่างนั้น ไอวุฒไม่ได้พูดอะไรอีก แต่หันหน้าไปหัวเราะต่อกระซิกกับเด็กของมันสองคน เธอเองก็ไม่ได้สนใจมันเหมือนกัน นั่งกินอาหารไปเงียบๆ และคอยดูแลเด็กสาวอยู่ไม่ห่าง ผ่านไปสักพักระหว่างไอวุฒกับเด็กของมัน จากการพูดคุยสนิทสนมกลับกลาย มาเป็นการคลอเคลียออดอ้อนและหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทั้งสองคนนั้นเริ่มกอดจูบลูบไล้กันไปมา จนเธอต้องยกมือปิดตาน้องเชอเอาไว้ ถ้ามึงอยากก็ขึ้นไปห้องไป ตรงนี้ยังมีเด็กน้อยอ่อนต่อโลกอยู่หนึ่งคน เธอเอะปากไล่ไอ้วุฒให้ขึ้นไปเปิดห้องจัดการตัวเอง หลังจากที่มันมาโชว์ฉากจูบจับล้วงลับ จนเธอต้องปิดตาของน้องเชอไว้เป็นการชั่วคราว ไอ้วุฒรับคำในลำคอก่อนจะผละออกจากเด็กที่ชื่อสกายแล้วพากันเดินออกไปจากโต๊ะทิ้งเงินไว้ให้เป็นค่าเหล้าค่าอาหารจำนวนหนึ่ง เธอถึงได้ลดมือลง น้องเชอมองเธอตาปิบๆ เธอก็ได้แต่ยกยิ้มอ่อนโยนส่งไปให้ เมื่อเหล่มองจึงเห็นว่าน้องเชอดื่มพิงเลดี้ไปจนหมดแล้ว ส่วนอีก2แก้วนั้นลดลงเพียงนิดหน่อยเท่านั้น และเมื่อตรวจเช็คเวลาก็สมควรที่จะพากลับแล้วล่ะ น้องเชออิ่มหรือยังครับ น้องเชออิ่มมากเลยค่ะ ว่าแล้วลูบท้องเบาๆ เป็นการยืนยันคำพูดของตัวเอง อันนี้อร่อยมากเลยค่ะพี่เพชร มันเรียกว่าอะไรคะ น้องเชอจะได้จำเอาไว้ อันนี้พิงเลดี้ครับ เหมาะกับน้องเชอดีนะ ว่าจบการไปเรียกบริกรให้มาคิดเงินและจัดการชำระค่าอาหารและค่าเหล้าก่อนจะพากันกลับ น้องเชอเดินเซเล็กน้อยบอกแค่ว่ามึนๆนิดเดียว แต่สติครบถ้วนทุกประการ และเธอเองก็เห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆ จึงได้พากันกลับให้เด็กสาวซ้อนท้ายเมื่อขึ้นรถมาได้ น้องเชอของเธอก็หลับลงพิงซบหลังของเธอไว้ ทำให้เธอขับรถด้วยความเร็วที่ต่ำมากถึงมากที่สุด เพื่อความปลอดภัยของเด็กสาว และก็เพื่อตัวเธอเอง เธอชอบช่วงเวลาแบบนี้ที่สุด เธอพาน้องเชอมาส่งที่บ้านก่อน4 ทุ่ม ตามที่ให้สัญญากับบิดาของเด็กสาวไป และเพราะว่าน้องเชอนอนหลับไปแล้ว ร้อนถึงคนเป็นพ่อที่ต้องเข้ามาอุ้มพยุงพาขึ้นบ้านเข้านอน เธอได้แต่มองตามไปจนเมื่อดวงไฟภายในห้องถูกเปิด และเห็นเงาคนเคลื่อนไหว เธอเงยหน้ามองอีกเพียงชั่วครู่แล้วจึงหันหลัง ขับรถกลับไป ตอนนี้เรียกได้ว่าเข้าใกล้สู่การสอบปลายภาคแล้ว และตอนนี้เธอก็กำลังขับรถของบิดาที่มีตราโล่ติดอยู่หน้ารถแทนการขับขี่แบล็คเบิร์ดคู่ใจ เพราะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไม่ใช่รถหลวงที่เอาไว้ใช้งาน จึงสามารถขับออกไปไหนต่อไหนได้เหมือนรถทั่วๆไปที่เบาะนั่งด้านหลังมีฟิวเจอร์บอร์ดอันใหญ่ตั้งอยู่ ใช่ วันนี้คือวันที่ต้องเอาบอร์ดนี้มารายงาน หลังจากทำเสร็จและนอนรออยู่ร่วมเดือนก็ถึงเวลาที่จะต้องนำมาเสนอเสียที เมื่อเข้ารั้วมหาลัยได้ก็ขับมุ่งตรงไปที่ตึกคณะตัวเอง จอดรถอย่างนิ่มนวลหยิบคว้าเอาบอร์ดนำเสนอออกจากหลังรถ เดินมุ่งตรงไปทางห้องเรียน พอถึงคาบวิชา ผู้ที่ได้รับหน้าที่ในการเสนอก็คือไอซันไอเบส เพราะว่างานนี้แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย จึงต้องรับหน้าที่นี้ชดเชย ซึ่งดูเหมือนว่าจะทำได้ดี เพราะการพูดคุยติดจะกวนๆฮาๆของทั้งคู่ช่วยสร้างสีสันในบรรยากาศการนำเสนอและเป็นสิ่งที่ สนใจของ และเป็นที่สนใจของคนอื่นๆ และคะแนนที่ได้ ถึงจะไม่เต็มแต่ก็ไม่ได้แย่มากนัก เอาเถอะกลุ่มชายโฉดทำคะแนนไม่ออกมาต่ำติดดินก็ดีเท่าไหร่แล้ว ในช่วงเย็นของวัน เธอก็ตั้งใจว่าจะไปร้านเหล้าเจ้าประจำก่อนจะต้องเปลี่ยนใจเมื่อมาถึงรถ เพราะนี่เป็นรถของพ่อเธอ เธอไม่อยากเอามาใช้นานนัก คิดพลางยืนกอดอกอยู่หน้ารถหันหลังให้ผู้คน ก่อนที่จะมีแรงสะกิดเบาๆจากทางด้านหลังเรียกให้เธอนั้นหันไปมอง มึงกูขอติดรถไปคอนโดหน่อยดิ ไอ้วุฒเอ่ยขอพลางทำหน้าลำบากใจ เธอเองก็เลิกคิ้วน้อยๆ เป็นคำถาม แล้วชี้นิ้วไปที่ ซียาสีเขียวมิ้นของมัน รถมึงอยู่นู่น เผื่อมึงจะมองไม่เห็น มันทำหน้างอขัดใจมองสบตาเธอนิ่ง เหมือนกับจะบอกว่า เออ กูรู้ กูไม่ได้โง่ แต่เธอก็คิดในใจต่อไปเหมือนกันว่า รู้ว่าไม่ได้โง่ แต่รถมึงก็มีจะมาขอกูทำไม นี่พวกเธอคุยกันผ่านทางโทรจิตได้แล้วหรือนี่ ไอ้วุฒิถอนหายใจออกมาก่อนจะเอ่ยปากอธิบาย รถกูยางแบน กูไม่มีอะไรเปลี่ยน ไว้เดี๋ยวให้รถมายกไป อ๋อ เธอตอบรับนิดหน่อยเป็นการรับรู้ ถ้ามันจะขอกลับด้วยก็คือต้องรอรถยกมาก่อนถึงจะกลับได้ใช่ไหม พวกเธอจึงได้ยืนพิงรถ รอรถยกมารับรถไอ้วุฒิไป มึงเอารถพ่อมาขับเหรอ ไอ้วุฒิเอ่ยถาม เหมือนพยายามหาเรื่องชวนคุยระหว่างรอ เออ กูเพิ่งรู้ว่าพ่อมึงเป็นตำรวจ มันว่าและเอามือลูบๆตรงตราสัญลักษณ์รูปโล่นั้นเบาๆ กูถึงบอกไง ว่าให้มึงระวังลูกปืน จบคำนั้นของเธอไอ้วุฒิก็ยักไหล่เป็นไม่ แบบไม่คิดอะไรมาก รออีกเพียงชั่วครู่ รถยกก็เข้ามาจัดการลากรถไอ้วุฒิไป ส่วนมันเองก็เข้าไปคุยรายละเอียดนิดหน่อย จนเมื่อเสร็จเรียบร้อย จนเมื่อเสร็จเรียบร้อยดีถึงได้เดินกลับมาพยักหน้าให้เป็นสัญญาณ เธอจึงหมุนตัวขึ้นรถประจำที่นั่งคนขับ ส่วนมันก็นั่งข้างๆ เธอจัดการขับรถไปส่งมันถึงคอนโดบอกลากันนิดหน่อยแล้วก็จากมา ส่วนตัวเธอเองขับรถมุ่งตรงกลับบ้านใกล้จะสอบปลายภาคแล้วไหนๆรถก็ไม่ อำนวยให้ออกเที่ยวงั้นกลับไปอ่านหนังสือแทนแล้วกัน ขณะที่รถขับมาเรื่อยๆจนมาหยุดที่ หน้าบ้านของตนจึงเห็นว่ามีใครบางคนยืนรออยู่ เมื่อเห็นรถของเธอขับเข้ามาใกล้ อีกฝ่ายก็ผุดลุกขึ้นเดินมาที่ฝั่งคนขับ ก่อนจะเคาะกระจก 2-3 ครั้ง แม้จะแปลกใจที่เห็นคนคนนี้อยู่หน้าบ้าน แต่แปลกใจยิ่งกว่าเมื่อเธอลดกระจกลง และโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้มองหน้าก็ยกมือไหว้สวัสดี ทำให้เธอถึงกับทำตัวไม่ถูก ได้แต่กระพริบตาปริบๆ แล้วส่งเสียงถามคำถามออกไป มึงมาทำไม ทันทีที่อีกฝ่ายได้ยินเสียงของเธอ ก็รีบเงยหน้าขึ้นก่อนจะทำหน้า ตกอกตกใจ มึง ทำไมมึงถึงขับรถของลุงนัทได้ มึงมีอะไรกับพ่อกู แปลกตรงไหนที่เธอจะใช้รถของพ่อตัวเอง เธอถามย้ำอีกครั้ง มองหน้ามันนิ่ง มันเองก็มองตอบกลับมาเช่นกัน ก่อนจะหมุนตัวหันหลังและผละเดินจากไป ไม่ได้พูดอะไรอีก ส่วนเธอก็ขมวดคิ้วมองตาม เหมือนว่าที่มันมาเพราะจะมาพบพ่อของเธอ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะมาคุยกับเธอ สิ่งที่สงสัยยิ่งกว่าคือพ่อของเธอไปสนิทกับมันตั้งแต่เมื่อไหร่ คิดพลางมองตามหลังมันไปจนเมื่อมันขึ้นรถแล้วขับจากไป เธอถึงได้นำรถเข้าไปจอดภายในบ้าน สงสัยว่าเธอคงต้องคุยกับพ่อสักหน่อยแล้ว คิดพลางเดินเข้าบ้านเห็นแม่ของตัวเองกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ จึงเข้าไปใกล้สวมกอดเบาๆหอมแก้มนิดๆแล้วผละออก ขึ้นห้องไปอาบน้ำแต่งตัว จนเมื่อราวๆ 2 ทุ่มพ่อของเธอก็กลับมา โดยให้เพื่อนที่ทำงานเป็นคนมาส่ง แม่ของเธอจึงได้ตั้งโต๊ะอาหารรอประมุขของบ้านพร้อมแล้วถึงได้เริ่มลงมือทานอาหารเย็น วันนี้มีคนมาหาพ่อด้วย เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเหมือนหาเรื่องชวนคุยไปเรื่อยเปื่อย ใครมาล่ะ พ่อของเธอถามกลับขณะเดียวกันก็ตักข้าวใส่จานให้มารดาไปพลาง ไอ้บอย เธอสังเกตปฏิกิริยาของบิดาเห็น ได้ว่าชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอถามเสียงต่ำ ละมือจากการทานอาหารมองหน้าบิดาอย่างขอคำตอบ ก็ สักพักแล้ว ทำไมพ่อถึงต้องติดต่อกับมัน ไม่รู้หรือไงว่าเพราะ เธอเงียบเสียงลงเมื่อบิดามองจ้องกลับมานิ่งๆ ทำให้เธอไม่กล้าแสดงอาการอะไรอีก ได้แต่พยายามสะกดกลั้นอารมณ์ เรื่องบางอย่างพ่อต้องรบกวนเขา และใช่พ่อรู้ว่าเพราะอะไร ถึงไม่อยากบอกเรา พ่อของเธอยอมรับไกลๆว่าติดต่อกับไอ้บอยจริงดังปากว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ 2 ปีก่อน เกือบๆ 3 ปีแล้ว นั่นมันตั้งแต่เธอเลิกกับมันเลยไม่ใช่หรือไง เธอผูตัวลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องรับประทานอาหารไม่อยากฟังคำใดๆเพิ่มเติมอีกหยิบคว้าเอา กุญแจรถออกมาก่อนจะขับพุ่งทะยานไปในความมืดของค่ำคืนไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เธอมายืนอยู่ตรงนี้หน้าบ้านของเด็กสาวคนสำคัญในยามค่ำคืนดวงไฟในบ้านถูกปิดจนหมดเธอหยิบคว้าเอาบุหรี่ออกมาสูบยืนพิงรถของตนเองปกติเธอจะไม่สูบบุหรี่บ่อยนักจะสูบเฉพาะเวลาเครียดๆและเรื่องของไอพี่ ที่ได้รับรู้ตอนนี้ว่าติดต่อและค่อนข้างสนิทสนมกับบิดาของตนอยู่ไม่น้อยทั้งๆที่มันทำให้เธอเปลี่ยนจากสาวหวานมาเป็นสาวห้าวอย่างทุกวันนี้มันทำให้เธอเจ็บแค้นอย่างที่สุดไม่รู้ว่าไฟความแค้นนี้จะดับลงได้เมื่อใดความรู้สึกในตอนนี้เหมือนกับโดนหักหลังจากคนที่ไว้ใจทั้งๆที่พ่อและแม่ต่างก็รู้ว่าเธอเกลียดผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนแต่ทำไม ยังคงติดต่อคบค้าสมาคมกับมันอีกแถมดูท่าทางยังสนิทกันมากเสียด้วยเพราะดูได้จากการที่รถ ที่เห็นรถจนชินตาลุกขึ้นมาเคาะกระจกและยกมือไหว้สวัสดีรวมถึงคำเรียกที่ค่อนข้างสนิทกันดีในระดับหนึ่งคิดพลางอัดควันบุหรี่สีขาวเข้าปอด ประกายไฟแดงดวงเล็กๆที่ปลายบุหรี่ถูกเผาไหม้อย่างรวดเร็วเธอมายืนไม่ถึง10 นาทีก็หมดไป2 มวนแล้ว สายตามองจ้องขึ้นไปที่ห้องนอนของน้องเชอตอนนี้เธอได้แต่หวังอยากให้น้องเชอตื่นขึ้นมาจากนิทราไม่ว่าจะเพราะกระหายน้ำหรือเข้าห้องน้ำก็ตามอยากให้น้องเชอแลตามองออกมาที่นอกหน้าต่างสักนิดอยากให้น้องเชอได้เห็นว่าเธอมายืนอยู่ตรงนี้และรีบร้อนวิ่งลงมาหาแต่มันก็คงเป็นได้แค่ความหวัง เธอจัดการโยนก้นบุหรี่มวนที่3ลงพื้นใช้เท้าเหยียบขยี้ดับไฟที่ปลายบุหรี่ก่อนจะขึ้นคล่อมรถและขับออกไปอีกครั้งสงสัยว่าราตรีนี้เธอคงต้องให้คนอื่นมาช่วยกล่อมนอนเสียแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่19ตอนนี้ก็ได้รู้อีกหนึ่งเรื่องแล้วว่าพ่อของพี่เพชรติดต่อกับพี่บอยนะคะ พี่เพชรก็ดูท่าว่าจะเสียใจมากเลยแต่ไม่เป็นไร น้องยังอยู่ตรงนี้นะคะพี่เพชรสู้ๆค่ะ <laughs> ยังไงก็ รอติดตามตอนหน้านะคะตอนหน้าน่าจะสนุกกว่านี้แน่นอนนะ ถ้าน้องอ่านติดขัดยังไงหรือมีตรงไหนติดขัดน้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย